นมตาลร้านดังนะครับผม แม่จำปี
เอามือเลย
อ่ะ โอเค
เอ่อความสะอาดเอาไว้ทีหลัง
เอาไว้ที่หลัง
ค่ะ
เอาความอร่อยก่อนครับ
เอออร่อยไปก่อน
ของอร่อยติดสกปรกไว้ก่อนจ้า
อ่ะแล้วมึงดูมันนะ
ปกไว้ก่อนจ้า
อ่ะแล้วมึงดูมันนะ มันมาสองคนมันแดกคนเดียวเลยสามชิ้นเลยอ่ะ
ขนมตาลมาจาก
นุ่ม
ราชบุรี
อร่อยกว่านมตาลก็แม่ค้าเนี่ยนะดูดิแม่ค้านี่สีเดียวกับขนมเลยนะดูดิ
แวะชิมได้ค่ะ
ใช่ใช่
เหลืองไม่ว่าอย่าเขียวนะ
เนี่ยมันต้องเต็มปากเต็มคำมันถึงจะอร่อย
โอ้
ฝากกันด้วยนะครับ พูดดิพูดไปได้
มานี่ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมกับ
ปาก เต็มปาก เต็มปาก
นมตาลแม่จำปี
ราชบุรีครับ
ราชบุรีครับผม แม่ค้าสวยและใจดีมาก
น่ารักด้วย น่ารักด้วย
เออ อยู่ในซอยข้างโรงเรียนเบญจมาศนะครับผม
มันนุ่มมากเนี่ย